สวัสดีค่ะ มีข่าวเรื่องการขายทุเรียนอ่อนมานำเสนอ สคบ.แจ้งเตือนคนขายทุเรียนอ่อนมีโทษตามกฎหมาย พบเจอแจ้งความร้องเรียนได้ จากกรณีที่เป็นข่าวเกี่ยวกับกรณีมีผู้ประกอบการขายทุเรียนบางรายนำทุเรียนอ่อนมาขายทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อภาพพจน์ของสินค้าทางการเกษตรของไทยสคบ.จึงขอแจ้งเตือนผู้ประกอบการขายทุเรียนให้ทราบว่า การกระทำดังกล่าวถือเป็นความผิดและต้องได้รับโทษตามที่กฎหมายกำหนดดังนี้ 1. ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพุทธศักราช 2522 มาตรา 47 ผู้ใดโดยเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพปริมาณ หรือสาระสำคัญประการอื่นอันเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการไม่ว่าจะเป็นของตนเองหรือผู้อื่นโฆษณาหรือใช้ฉลากที่มีข้อความอันเป็นเท็จหรือข้อความที่รู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่า อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเช่นว่านั้นต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ 2. ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 271 ผู้ใดขายของโดยหลอกลวงด้วยประการใดๆให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพหรือปริมาณแห่งของนั้นอันเป็นเท็จ ถ้าการกระทำนั้นไม่เป็นความผิดฐานฉ้อโกงต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ โดยสคบ.จะมีการเจรจาไกล่เกลี่ยหากเจรจาไกล่เกลี่ยได้ข้อยุติ จะทำบันทึกสัญญาประนีประนอมยอมความไว้เพื่อเป็นหลักฐานและยุติเรื่องร้องทุกข์ดังกล่าว แต่หากไม่สามารถเจรจาตกลงกันได้จะดำเนินการรวบรวมเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำเสนอคณะอนุกรรมการพิจารณากลั่นกรองเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้บริโภคเพื่อพิจารณาให้ความเห็นก่อนเสนอคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อพิจารณาว่าเข้าหลักเกณฑ์ที่จะดำเนินคดีแทนผู้บริโภค หรือไม่ตามมาตรา 39 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพุทธศักราช 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ทั้งนี้หากผู้บริโภคได้รับความเสียหายจากกรณีการหลอกขายทุเรียนอ่อนผู้บริโภคสามารถแจ้งความ เพื่อดำเนินคดีได้ที่สถานีตำรวจในท้องที่ทุกแห่ง หรือหากทุเรียนไม่ได้คุณภาพสามารถร้องทุกข์ได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัดหรือผ่านแอปพลิเคชัน OCPB Connect หรือเว็บไซต์ www.f.go.th หรือขอคำปรึกษาได้ที่สายด่วน 1166 มีใครชอบกินทุเรียนกันบ้างคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ